พร้อมไหมครับถ้าพร้อมขึ้นได้เลย เพราะมวยคู่นี้ไม่นานอยู่แล้ว พร้อมแล้วขึ้นเลยนะ ขอให้บอกผมเพียงเดียวว่าพร้อม ชนแดนกับอมรชัยใช่ไหมครับ หรือยังไงฮะ อ๋อเขาไม่นานแล้วครับเขาอยู่คู่ที่สิบเอ็ดครับ ชนแดนกับกมลชัยสิบเอ็ด และคู่ที่หกก็เป็นทางด้านพจนศึกลมโชยครับ
เลยเลย โอ้เขาฝีมือด้วย ใกล้ใกล้ เออ ขวางเออ เออเออขวางนั่นแหละนี่เออ ไม่ต้องรีบบังให้ดิบังให้ดิ บังให้ดิ ขวางตั้งแขนไว้ตั้งแขนไว้ ขวางไอ้เฟี้ยว เออ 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 ขวางไอ้ดิขวางไอ้ดิขวางไอ้ขวางไอ้ดิ
มวยคู่ต่อไปเตรียมให้พร้อมเลยนะครับ มวยคู่ต่อไปผจญศึกสราชสีห์ครับ
ใกล้ใกล้
ลมชอยสิทธิ์ ลมโชยสิทธิ์อบตเก่ง และมวยคู่ที่เจ็ดลูกกอกเพชรพัชใจเอกคู่แปดเพชรสันติกับแบงค์ไทยครับ คู่ที่เก้า
ใกล้ใกล้อย่าเตะ
มงคลชัยกับเพชรเดินชน และมวยคู่ที่สิบสิงห์แดงกับเพชรสองกอสิบเอ็ดชนแดนกับกมลชัย
เน้นๆเด้เบี้ยว ใกล้ๆอย่าเพิ่งเตะใกล้ๆเลยเวลาเตะเตะเน้นๆดิ เออ เตะเน้นๆเลยมึงอย่าไปเตะ มั่วชิบหายเลย ใกล้ๆตบตีเลยเออเออเออ เขาไม่มีอะไรเลยไอ้เฟี้ยว
หมดยกที่หนึ่งนะครับของมวยคู่
มึงเตะใกล้ๆเลย
โอ้ตีเขาเกือบตายยังโดนไปน็อก
เออ เออ
เรื่องโง่ยกให้เทอร์โบมัน
เออเออ
เออ ตีเนี่ยขยันตีไว้
ขวางไอ้เตะ
เออ
แต่นักมวยที่ทำมาเขาไม่โง่นะ
เออ ไม่เป็นไรเออเนี่ย
ขวางไงเออ
และล็อกไว้ตีด้วยตีด้วยเออตีด้วย
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ใกล้ใกล้เออใกล้ๆล็อกเลย ล็อกแล้วตีด้วย ตีด้วยตีด้วยตีเออตีด้วยตีเออตีด้วยเออตีไว้ขยัน ตีด้วยตีด้วยเออตีเออ
เดี๋ยว
ตีไว้เออตีไว้ตีไว้
ขวางตีอ่ะ
ไม่เป็นไรเออเล่นเล่นใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยตีเออขยันตีไป ตีเออ ตี
ขวางเลยขวางเลยขวางเลย มึงไม่รับขวางเลย ขวางเลย
ใกล้ใกล้ ตีเออตีไปขยันตีด้วยตีตี
ไม่ต้องล็อก
ตีตีไปตีไปตีไปขยันตีไปเออเนี่ย
ลุกหนักเลยว่ะเฮ้ย ทีไปกัน
ยังเหลือของดีๆอีกหลายคู่นะครับ บางครั้งคู่มวยออกมาสนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็ไม่เป็นไรนะ
ตีไม่หนักเลยตีไม่ลูกหนักเลย
เชื่อผมนะตี ตีตีหมดยกนะหมดยกที่สองครับ
เดินกูไป ทีไปบังไงเออ เดินกูไปบังเออบังทีไปเออ จับไปเออจับไปตีเอ
ยอมเดี๋ยวยอมยอมยอม
วางไว้เลยไปแล้วใกล้
ยอมยอมยอม
เฮ้
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
เดินเลย
จับเองจับเองจับเอง
จับใกล้
โอ้ย
เฮ้ย
ตีดิ
ตี ดึงเหลี่ยมเลย
มึงยกดิเฟี้ยวยกดิ
เฮ้
ขวา
ตรงเว้ตรงเว้
ตีไปยกไปฝั่งหน้าไป
บิดออกมา
ฝั่งหน้าตี
ตี ตีเออตี ตี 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 เออนั่นแหละขวางตายแล้วมวยไม่ต้องล็อกขวาง ตีเด้ เด้ ดึงเหลี่ยมเลยเนี่ยเนี่ยมันไม่ดึงเหลี่ยมมา ตีอ๋อเราอยู่ เด้เออ เด้
ทีไปเดินทีเดินทีปล่อยเดิน
ไปตีไป
อ่าพยนต์ศึกมาคอยครับพยนต์ศึกลมโชยครับมาคอยนะครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เอาแล้ว
ทีเดินทีปล่อยเดินที
ต้องนับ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 
ที
ทีบท้องไป
ทีเดินทีเดินที
หนูให้เขานับก่อนแล้วเราจะสู้ไปสู้ว่าอีกทีหนึ่ง
ไปเดินทีไป
หนูสู้ว่าไป
ไป
หน้าไปฝั่งหน้าฝั่งหน้า
ขวางเลยขวางเลยขวางเลย เออ เอ เอ้ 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 เอ้
ตีเน้นๆเขาน็อกเลยจัดเลย
มั่วใช่ไหม เน้นเน้นเน้น
ตีเน้นๆ
เน้นเน้น
ไวขึ้นนะ
ล็อก
ฝังหน้าเลยฝังเลย ฝังเลยฝังเลยฝังเลย ฝังหน้าพี่โบ
หน้าไป ดูเราไม่ได้
ตกได้ยอมไหมเขายอมไหม
มันไม่มีเหลี่ยมเนี่ยมีเหลี่ยมติดกระตุก
ก็อยู่ที่พี่เลี้ยงกรรมการเขาพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วกรรมการอยู่ที่พี่เลี้ยงจะทำยังไงนะครับ
เออเออ ไม่เจ็บเลย
พอนะครับ ผมบอกแล้วกรรมการก็พร้อมที่จะจับอยู่แล้วรอพี่เลี้ยงพยักหน้าอย่างเดียวครับ